สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับคนสร้างดริฟท์ by ต้น อาร์ ซี Drift นะครับ อี พี นี้ขอเป็น อี พี แก้ตัวสำหรับ อี พี ที่แล้วที่มีคนคอมเมนต์มาว่า อ่ามองไม่ชัด อ่ามองมองไม่เห็น ผมก็เลยเดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาแก้ให้ดู เดี๋ยวผมขอรื้อรถนะ ก็เป็น Wltoys แหละทำ Y-arm DIY ใช้อุปกรณ์ในรถก็ได้ หรือเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเอามาแปลงใส่เข้าไป อ่าผมขอแก้ตัวคลิปนี้ครับ อ่าครับ เรามาเริ่มกันเลย ก็ ตอนแรก รถมันก็ประกอบอยู่ คราวนี้ผมมารื้อให้ดู อ่าเรามาเริ่มกัน ก็คือหนึ่งเลย ผมจะทำเนี่ย ปีกนกเนี่ยครับ ให้เป็น Y-arm จะถามว่าทำทำไม ผมต้องการให้มันเป็นรถ Drift อาร์ ดับเบิลยู ดี อ่า แล้วรถ Drift อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยมันเป็นรถที่เลี้ยวค่อนข้างเยอะ เยอะมาก แล้วคราวนี้รถ เดิมเนี่ย ตัว Wltoys มันเป็นรถทัวริง อ่า มันก็เลี้ยวได้น้อย น้อยแล้วคราวนี้ มันไม่พอสำหรับอาการถ้ารถ drift ไปปุ๊บแล้วมันสะบัดมันจะกันรถไม่อยู่ อ่า เรามาเริ่มกันเลย หนึ่งเลยนะครับ เราต้องหาอุปกรณ์ ก็คือเจ้า แขนลิงก์ แขนลิงก์นะ อันนี้ผมเอาถอดมาจากฮอ ฮอ ของของเด็กเล่นอ่ะ ของธรรมดาครับลำสี่ห้าร้อย แต่ว่าถ้าใคร มีนะ ก็คือแกะออกมามันจะอยู่ตรง swash plate เนี่ยครับ swash plate ตรงนี้เขาเรียก swash plate อ่า มันจะเชื่อมอยู่ตรงเนี้ย เราก็ถอดออกมา อ่า แต่ถ้า ใครมีอะไรรถ แต่อันนี้คือผมไม่มี ใครมีอะไรรถก็คือนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย นี่นี่ลิงก์ลิงก์ตัวเนี้ย พอดีเลย ถอดออกมา แล้วก็ตะไบตรงนี้ครับ ที่มันเป็นสันๆเนี่ยทำให้มันเรียบ ทำให้มันเรียบ เรียบ เรียบเหมือน เหมือนอันเนี้ย เนี่ย อัน อันนี้คือมันเรียบใช่ไหมครับ อ่า มันจะได้ไม่เป็นติด ไม่เป็นอะไร อ่า เราก็มาทำกัน คือเอาหาลิงก์นี้มาสองตัว เท่ากันนะ ต้องเท่ากันนะ ลิงก์มาสองตัว ลิงก์มาสองตัว แล้วก็หาที่มันใส่รูกับ อ่า hub light ได้ ที่มันใส่ลิงก์ ลิงก์ hub light ได้ครับ เนี่ย ถ้ามันใส่ได้ก็ใช้ได้ อ่า ก็เริ่มกัน หนึ่งเลย แล้วก็มาเอาเจ้าตัวลิงก์เนี่ย มาวัด นะ แล้วเราก็เจาะรู นี่ อันนี้ผมเจาะไปแล้ว เจาะรูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถ่าย จะชี้ให้ดู เนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมครับ เจาะรูเข้าไป อันนี้คือรูมีอยู่แล้วแต่อันเนี้ยรูผมเจาะเพิ่มเจาะไปปุ๊บ แล้วก็วางงี้ วางเข้าไป วางเข้าไปนะ นี่นะอย่างนี้นะ วางแล้ววัดเจาะรูให้ตรง นี่วางแล้ววัดเจาะรูให้ตรงมันจะมีสองรูเลยคราวนี้ เสร็จปุ๊บ เราเอาน็อตนี่มา น็อตรถกระป๋อง หาง่ายๆตัวไม่กี่บาทหาง่ายสำหรับคนเล่นรถบังคับอยู่แล้ว สองตัวนะ แล้วก็แทงเข้าไปในรู นี่เลยแทงเข้าไปในรูนี้ อ่า แล้วเอาเนี่ย ลิงก์เนี่ย ปุ๊บวางแต่ลิงก์เนี่ยดูสังเกตดีๆนะ มันจะมีฝั่งมนเห็นไหมฝั่งมนกับฝั่งเหลี่ยม ฝั่งเรียบเนี้ยครับ ก็เราเอาฝั่งมนขึ้นนะ แล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็นี่ อันนี้เป็นแหวนแหวนรองลูกปืนรถกระป๋อง เอามาหนึ่งตัวแล้วก็ใส่เข้าไปใส่วิธีใส่ก็เอาด้านที่มันมีบูทอะคว่ำลงไป ปึ๊บนี่ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวเมีย ใส่เข้าไป หมุนหมุนหมุนขันขันหมุนหมุนขันขัน นะ ก็ ผมก็มือใหม่นะตัดคลิปก็อาจจะไอ้นี่นิดนึง ตัดไม่ค่อยสวยหรอกผมอะแต่ผมอยากทำให้ดูว่ามันทำยังไง ใส่แล้วขันให้แน่นเอาคีบจับ ขันแน่นๆนะเดี๋ยวมันเลื่อนเพราะเดี๋ยวองศามันเพี้ยน ปึ๊บ ขันแน่นๆคีบจับขันแน่นตึงมืออย่าให้นี่มากเดี๋ยวมันฉีก อ่าเท่านี้แหละครับ แต่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม เป็นอย่างนี้แหละ นะดูข้างล่างเห็นไหมทำไมถึงเรียก Y arm แน่ ทำไมถึงเรียก Y arm เห็นไหมมันเป็นตัว Y ปึ๊บเห็นไหมครับตัว Y เขาเลยเรียก Y arm นะ ถ้าใครอยากให้มันแข็งแรงก็ หยอดกาวตรงนี้ก็ได้หยอดแต้มแต้มไปกาวร้อนนะแต้มไปเลย อ่าเอาให้ตรงนะให้ให้ให้ตรงแบบตรงมันเส้นขนาดนี้นะให้ตรงกันนะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน หาน็อตกัน หาน็อตมา ปึ๊บเสียบป๊าบเข้าไป แล้วก็เอาเหมือนเดิมลิงก์ ป้าบเข้าไป แหวนรอง คว่ำไอ้นี่คว่ำหมุดมันลงไปมันมีหมุดมันมีหมุด คว่ำลงไป อี <coughs> ตัวเมีย จริงผมก็ขอบคุณนะทุกคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละแล้วผมก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์ ที่เนี่ยคำแนะนำมาผมจะทำยังไง เนี่ยผมก็มาทำให้เลย เพราะผมก็อยากให้ทุกคนรู้ละเอียดรู้ลึก เกี่ยวกับรถดริฟท์ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู ดี ถามได้ นะ ซี เอส นี่ก็ทำได้ทำได้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาทำให้กันทำทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นรถอีกคันหนึ่ง ถ้าคันเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็พังแน่ๆเพราะว่าอุปกรณ์มันค่อนข้างจะนี่อ่านี่เห็นไหมเราก็ได้ละสองอัน เห็นไหมครับ วายอาร์ม อ่า สวยอยู่ ก็สำหรับเป็นรถคันเล็กขนาดนี้ผมว่าความแข็งแรงก็พอนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นอลูอลูหรอกแต่ถ้าเป็นอลูก็สวยงามไง ขันให้แน่น อึ๊บอืม นี่พอขันแน่นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะขนานกันเลยจะขนานกัน เห็นไหมเป็นเส้นตรงนี้เห็นไหม ถ้ามุมมันบิดไป มุมล้อมันจะเพี้ยนอืม ก็วันนี้เรามาทำ วายอาร์ม กันก่อนนะ ชุดหน้ากันก่อน พอเสร็จปุ๊บ อันนี้เราก็เอาครีมครีมตัด ครีมตัดนะ ตัดน็อตนี้ออกไปเห็นไหมมันยาว ระวังมันเด่นนี่เด่นแล้ว ตัดไปเลย นี่ตัดไป นี่เราก็ได้แล้วปุ๊บ แล้วมันจะต้องให้ตัวได้อย่างนี้นะมันต้องทิ้งตัวลงเลยมันจะไม่แบบฝืดถึงจะดี อ่าคราวนี้เราก็เอานี่ฮะ hub light ที่เราเตรียมไว้อะ เออลืมบอกไป hub light ข้างใน hub light อะ ถ้าเรามีแต่ hub light มันจะใส่ล้อไม่ได้ใช่ไหม ตัว U ตัว U เนี่ยครับตอนแรกมันมาอย่างนี้ใช่ไหม มาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ถอดออกไป โดยการเอายางมันจะมียางเนี่ยยางเส้นเล็กๆเนี่ยเนี่ย โอลิงเนี่ยครับ มันสวมอยู่อย่างนี้ โอ้โหมันเล็กจริงๆผมยอมรับเลยว่าเล็ก เนี่ย ถอดถอดยางมาปุ๊บแล้วก็ถอดสลักออกไป มันก็หลุดออกมาแล้วอ่าหลุดออกมาแล้วก็เก็บไว้ดีนะมันจะมันหาย เสร็จปั๊บ เราก็มาใส่ เห็นไหม อาจจะเอายางใส่ไว้ที่เดิมก็ได้ ได้เหมือนเดิมจะได้ไม่หาย ปึ๊บ ก็มาใส่ อ่า เห็นไหม เอาแต่ถ้วยอยู่ เราไม่เอาก้านมัน เราไม่เอากระดูกหมา เห็นไหม เออ เสร็จปุ๊บ ใส่ล้อ ใส่ล้อ น็อตล้อใส่เข้าไป โอ้โห ตรงล้อนี่ก็ต้องสำคัญนะ เพราะว่ารถมันไม่มีจานรองมาให้ ขันขัน อ้าว ขันเพลินไปหน่อย ฝืดเลย เห็นไหม รถจีนอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย ฝืดเลย ปึ๊บ คลายนิดนึง อ่า อันนี้ก็ยังฝืดอีกนิดนึง นี่ มันต้องลื่น ถ้าล้อไหนล้อหนึ่งมันฝืดเนี่ย มันจะหมุน รถ อาร์ ดับเบิลยู ดี เพราะข้างหน้ามันอิสระ ต้องทำให้ลื่นที่สุด เห็นไหม ลื่นที่สุด ลื่น ลื่นมาก ลื่น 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 โอเค เสร็จปุ๊บแล้วก็มาใส่ อื้อหือ แน่นมาก ข้างนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยว ผมขอใส่นี่ก่อน โอลิง ผมกลัวมันหาย ใส่โอลิงเข้าไป เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหาย ระวังมันดีดด้วย อุ้ย โคตรน่ากลัวเลยเนี่ย มันจะดีดทิ้ง เนี่ย เห็นไหม ใส่เหมือนเดิมเลย ให้ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดล้อเข้าไป ยัดล้อ ยัดน็อตเข้าไป แน่นไปหรือเปล่า ต้อง ต้องแน่นพอดีนะ ฝืดไปก็ไม่ได้ หลวมไปก็ไม่ดี ฝืดไป ทำไมมันฝืด อ่า โอเคนะ มันต้องอย่างนี้ โอเค แต่อย่าให้มันคอนมากนะ มันต้องพอดีอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาใส่ เอ้า ใส่ผิดด้านอีก ปึ๊บ มันใหม่ ของใหม่มันจะไม่ฟิตเสมอ อื้อหือ ใส่ไป ใส่ไปรูนี่ เนี่ย อือหือ แน่เราก็จะได้อย่างนี้แล้ว ใช่ไหม แต่ถ้าว่า พอเราทำข้างล่างแล้วเนี่ย ข้างบน มันก็จะยาวขึ้น upper arm มันก็จะไม่พอ ตรงเนี้ยเขาเรียก upper arm upper arm เนี่ยครับที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยมันที่มันอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียก upper arm อันนี้เราจะแก้ยังไงอะ เราต้องทำยาวขึ้น แน่ ผมก็เอาชิ้นนั่นแหละ มาตัดตอนแรกมันต่อกันอยู่งี้ผมก็ตัดตัดครึ่งตรงที่มันเป็นมันจะมี มีสันสันอยู่จะมีสันอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยตัดครึ่งพอดีเลย ตัดปุ๊บเจาะรูอย่าให้ใหญ่มากนะให้มันพอดีกับรูน็อตรถกระป๋องเราอะ เออเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ เอาน็อตรถกระป๋องอะ เอาน็อตรถกระป๋องมาหนึ่งอัน ตาบเกลียวเลยหมุนเข้าไป หมุนให้มันเกาะเกาะก่อน แล้วก็ ไขควงขันเข้าไป ตาบเข้าไป หมุนเข้าหมุนออก สักระยะหนึ่งแต่อย่าให้มันทะลุนะระวังมันทะลุ ระวังมันทะลุอย่างเดียวเออหมุนให้มันเป็นเกลียวพอเราได้เกลียวแล้วเนี่ย เราได้เกลียวแล้ว เราก็ ตัด ตัดตรงเนี้ยออกแต่ก่อนตัดอะ ต้องวัดก่อน ของผม วัดได้ว่าประมาณสิบสามมิลนะสิบสามมิล สิบสามมิล นะเนี่ยประมาณเนี้ยสิบสามมิลเนี่ยตัดประมาณเนี้ยตัดเลย ตัดมาก็จะมาได้ประมาณนี้ เนี่ยตัดมาอ่าได้ประมาณนี้นะเราก็เอาด้านที่มันเป็นหัวน็อตอยู่แล้วใส่เข้าไปก่อน พอเราใส่ไปปุ๊บด้านนี้ที่เราตัดอ่ะ มันจะเป็นแบบบากๆมนๆเราต้องทำมันมนก่อนแล้วก็คือเอากระดาษทรายมาถู กระดาษทรายมาถู แล้วก็ถูขอบ คือพยายามให้มันมนอ่ะอย่าให้มันแบบบานออกมาเดี๋ยวมันจะเกลียวมันจะเสียเพราะมันเป็นพลาสติกบางๆเนี่ยพยายามให้มันมนๆเนี่ย มันมนเห็นไหมครับ อ่า พอมันมนเสร็จปุ๊บเราเอาอีกด้านหนึ่งที่เราทำรูไว้ มันควานนิดนึง แน่เราก็ได้แล้ว upper arm เห็นไหมครับ แล้วสามารถปรับตั้งค่าได้ด้วย แน่เห็นไหมปรับยืดก็ได้หดก็ได้ถ้าอยากให้มันหดเยอะก็ตัดสั้นกว่านี้อีก เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ นี่ เพราะรูมันก็จะเป็นรูเดิม เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะแต่ว่าสองอันเนี่ยทำสองอันนะ ทำมาเนี่ยจะต้องเท่ากัน นี่เห็นไหม จะต้องเท่ากัน สองอันเนี้ยต้องเท่ากัน ปึ๊บ เราก็ พอเราใส่ปุ๊บก็ขันน็อต ขันน็อตเลยเห็นไหม ขันน็อตเสร็จปุ๊บ นี่ เราก็จะเอามาใส่ เข้าไป นี่ เราก็ได้แล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ วายอาม เลี้ยวดูเลี้ยวนี่นี่มาใส่โช้คมันก็เลยเลี้ยวด้วยพับขนาดนี้ อ่าตรงนี้เดี๋ยว เราต้องมาแปลงกันตอนที่เรามาทำชักเลี้ยวเพราะนี้ผมยังไม่ได้ทำชักเลี้ยวนะคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันยาว ปึ๊บ แต่ถามว่ามันเลี้ยวได้เยอะไหมถ้ามันไม่มีติ่งเนี่ยมันก็เลี้ยวสุดแล้วครับ เนี่ยก็เลี้ยวสุดแล้วครับ อ่า อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ใส่เข้าไป ตรงนี้ตรงรูข้างในถ้าคว้านหน่อยนึงก็ดีนะเพราะว่า ผมว่ามันมันแน่นไป แกนมันฟิต แกนมันฟิต อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันฟิตไปนิดนึงเนี่ยต้องตะไบนิดนึง แล้วใส่เข้าไป โอเค นี่นะนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม สวยงามเหมือนของนี่เห็นไหมมันนี่มันเลี้ยวจนถ้ามันไม่มีโช้คนี่มันเลี้ยวสุดๆเลยนะเนี่ย เห็นไหม เออ อันนี้เราก็ โช้คมาใส่ลองดูซิว่ามันใส่โช้คมันเป็นไงโช้คอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเนี่ย โช้คตำแหน่งเดิมเลยปั๊บรูเดิม เห็นไหมรูเดิม น็อตสามตัวรูเดิม รถพวกนี้มันเปราะบางนิดนึงเราพยายามอย่า หนักมือกับมัน นะครับโช้คเดิมเลย ใส่โช้คเข้าไปป้าบ แน่ มีโช้คแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ มันก็อยู่ที่การ ตั้งมุมเลี้ยวแล้ว เพราะเพราะในเมื่อรถเรามันสามารถที่จะเลี้ยวได้ขนาดนี้แล้ว แล้วก็ตั้งมุมเลี้ยวถ้าเราตั้ง ไอ้ตัวเนี้ย เราต้องเจาะรูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำกันคลิปต่อไป เนี่ย นั่นแหละครับ อ่า มีอะไรอีกไหม อยากให้ดูว่ามันเลี้ยวได้เยอะขนาดไหน เนี่ย มันก็โยกได้เหมือนเดิมเห็นไหม โช้คใช้งานได้เหมือนเดิม อ่านะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้ก็จบเสร็จสิ้นไปเรียบร้อย ก็มาแก้ให้แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ช่องเราก็คนสร้างดริฟท์ by ต้น RcDrift นะ ฝากเพจด้วยต้น RcDrift ก็ รอติดตามดูว่าครั้งหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปจะมีอะไรใหม่เกี่ยวกับเนี่ย เจ้า Wltoys ผมจะทำให้มันเป็น อาร์ ดับเบิลยู เต็มตัวอ่าครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามันมีเยอะ อยากให้ทุกคนรู้ อ่ะ ขอบคุณครับ